มีชีวิตที่ดีกว่านี้อีก ใช่หาคู่ของให้ดี แค่นั้นแหละ
แล้วเราเป็นแม่ก็อยากให้ลูกได้ดีทุกคนนะมาเนาะ
ใช่
ประมาณนี้
แต่ละคน
เหม็นกลิ่นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ใช้อายไลเนอร์กันนะ
อันนี้เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเลย นะครับ
ก็ยกให้เขาไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวส่งเมลให้นะ
อันนี้ดีกว่า
คลิปนี้โอเค
ขอบคุณมาก
นะครับ
ขอบคุณมาก
มีความสุขมากๆครับ
เดี๋ยวเฉลยดีกว่านิดนึง เสียงที่เป็นเสียงที่สามเมื่อกี้ใครครับ ที่สัมภาษณ์คุณแม่พี่นิดหน่อย
พี่
ใช่ครับ ผมสงสัยนิดนึงอ่ะ ขอนุสอง มีความสุข เงินทองไหลมาเทมาฆ่าทำไม ฆ่าแทนทำไม อยากคงเลยเหรอนะฆ่า
ผมก็สงสัยมานานแล้วเนี่ย
อ๋อ
แฟนหรือเปล่า
น้องก้อง นะ
ก็พูดน้องก้องอ่ะ
แนะนำเลย
แนะนำเลยแนะนำก็คือคนนี้เป็นคนที่พี่ชอบ เอ้ยไม่ใช่
ใช่แน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่เป็นคนที่พี่นับถือมาก ก็คือเป็นคนที่ก็คือเป็นครูบาอาจารย์พี่นั่นแหละ ก็เป็นเพราะว่ามีครูเหมือนกับว่าเราชอบคือเรามีครูบาอาจารย์สายเดียวกัน แล้วเราก็ชอบเหมือนกับว่าในเรื่องของธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน แล้วเราก็เลยว่าได้คุยกันแล้วก็แบบ นับถือกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะอาจารย์เทพจะแบบมีข้อคิดอะไรดีๆไงก็เลยรู้สึกว่าศรัทธาในอาจารย์เทพ
เอาพูดง่ายๆเลยเวลากราบพระเอ้ยกราบพระสมมติว่าถ้าถึงที่คิดถึงครูบาอาจารย์เนี่ยพี่ก็จะคิดถึงเวลากราบพี่จะคิดถึงครูบาอาจารย์อยู่สองคนก็จะมีอาจารย์เทพ
อย่างนี้นะเนี่ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วแบบ
เข้าใจแล้ว
รู้สึกดีมากที่อาจารย์เทพมา แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักอาจารย์เทพด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่งเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ไม่ใช่
เอาไม่ได้แต่งเหรอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตก นี้ อาจารย์แนะนำให้อาจารย์แนะนำก่อนไหม
อาจารย์ก็จะได้รู้จักเนี่ยดูหน้าตา
ชื่อในวงการนะครับก็อาจารย์เทพพรหมเทวบุตรนะครับก็อาจารย์เองที่เรียกว่าเป็นอาจารย์ก็คือทำนายเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาและโหราศาสตร์ก็ใช้เวลามาประมาณเกือบ5 ปีแล้วครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือใช้ศาสตร์ในการพยากรณ์คือเรื่องของสมาธิเป็นหลัก หรือบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของอำนาจจิตนะครับศาสตร์ที่2ก็คือเป็นเรื่องของตัวเลขฤาษีก็อาจจะต้องขอทราบวันเดือนปีเกิดก่อนเพื่อมาคำนวณศาสตร์สุดท้ายก็คือมีไพ่พรหมยานเป็นส่วนประกอบ3ส่วนใหญ่ๆในการทำนายครับแล้วก็ทางครูของเราในการแนะนำส่วนใหญ่อาจารย์จะแนะนำในเรื่องของธรรมะ ในการที่จะเป็นที่พึ่งรวมไปถึงแนะนำวิธีการปฏิบัติรวมถึงเอาไปใช้เพื่อให้เกิดผลนะครับนี่คือสิ่งสำคัญ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนชอบดูดวงนะครับแต่เป็นคนที่เวลาที่มีอะไรแล้วเนี่ยเขาพูดออกมาแล้วอาจารย์เองแนะนำอะไรไปแล้วเขามีความเชื่อมั่นแล้วเขาไปทำต่อแล้วเขาเห็นผลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่อาจารย์ชื่นชอบเขาทั้งสองคนก็เป็นเพราะว่าเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรที่งมงาย แต่เขาเชื่ออะไรที่พิสูจน์ได้ในหลักของพุทธศาสนาแล้วเอาไปปฏิบัติได้จริงนะครับประกอบกับการที่ทั้งสองคนนี้เขาเคารพหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงซึ่งก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เทพเช่นกันเราก็เลยมีแนวของการปฏิบัติสมาธิที่คล้ายๆกันครับ
เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เดือน กันยาเดือน 9ค่ะปีขาน
เพราะฉะนั้น แน่นอนที่สุดงานอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญให้ทำจะทำได้ดีส่วนงานเล็กๆเนี่ยเขาตั้งใจจะทำก็จริงแต่เขาจะเป็นคนที่คิดว่าจะทำทำเล่นๆตอนต้นแล้วก็แผ่วเบาในช่วงปลายแล้วก็มักจะเป็นแสงให้กับคนอื่นคือไปต่อไอเดียให้กับคนอื่นแนะนำหรือทำให้เพื่อนเอนทรานติดในคณะที่ตนเองสนใจในขณะที่ตนเองมักไม่ขาดความมั่นใจลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนขาดความมั่นใจแม้จะแสดงออกมาว่าแข็งแกร่งก็จริงแต่ในความรู้สึกของความแข็งแกร่งมีอะไรบางอย่างที่เปราะบางอยู่ภายใน ที่พยายามแข็งแกร่งเนี่ยให้รู้ว่าฉันเข้มแข็งนะฉันเป็นผู้หญิงนักสู้นะแต่ในความเป็นจริงถ้าเธอรู้จุดอ่อนของฉันฉันร้องไห้ได้ตอนนี้เลยนะ ในขณะเดียวกันนั้นเดือนชะตาเป็นเดือนเป็นวันของวันอาทิตย์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยปกติถ้าคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่สามารถสวดบทเทพพระอาทิตย์เป็นประจำแล้วก็หมั่นทำบุญในวันอาทิตย์ที่ตนเองเกิดให้กับเทพเทวดาประจำตัวจะเป็นคนที่รวยได้ไว เพราะฉะนั้นในชีวิตเนี่ยต้องมีเงินเยอะมาก่อนแล้วก็เสียไปมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นชีวิตก็คือผ่านทั้งความร่ำรวยมาแล้วแล้วก็ถึงจุดเกือบจบมาแล้วแต่โชคดีกำลังบุญยังมีมันไต่เต้าขึ้นสู่ที่สูงได้ทัน นะครับนี่คือคร่าวๆความรักผ่านไปเพราะฉะนั้นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อีกหนึ่งอย่างที่วิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ในสมาธิคือมีโอกาสจะได้หยิบจับธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน การขายคอนโดการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ปีนี้ปลายปีจนถึงปีหน้าจะมีเกณฑ์ให้ได้จับให้ได้ทำถ้าได้ทำจะถือว่าตรงกับตามชะตามากเพราะฉะนั้นเทพที่ควรจะบูชาหรือศรัทธาคือพระแม่ธรณีด้วยนะครับแล้วสุดท้ายก็คือ มีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางการที่จะต้องติดต่อประสานงานซึ่งอาจจะไปพบเจอมิตรใหม่ที่ดีในการแนะนำอาชีพใหม่หรือแหล่งอะไรใหม่ๆตั้งแต่วันนี้จนถึงปีหน้าจะมีโชคแบบนี้เกิดขึ้นครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยกล่าวงามเลยนะ
ขนาดคร่าวๆนะ
คร่าว
ไม่คร่าวๆนี่ยาวขนาดไหนครับ
ก็โดยปกติอาจารย์จะดูดวงวันละ5คนเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็คือเป็นเวลาที่เราชอบไปวัดทำบุญก็
คนนี้มี limit ไหมคะคนนึงกี่
โดยปกติก็1ชั่วโมงครับแล้วส่วนใหญ่อาจารย์จะพูดมากกว่าจะให้เขาถามแบบเมื่อกี้นะครับเวลาจะเปิดโอกาสให้ถามก็จะให้ถามแค่5คำถามหรือ6คำถามเท่านั้นเอง
มีอะไรจะถามไหมคะมีอะไรจะถามอีก
ก็มีผลงานยังไงก็ฝากดูรายการย้อนหลังหรือไม่ก็เกี่ยวกับดวงชะตาย้อนหลังอาจารย์ลงไว้ใน YouTube นะครับกด YouTube อาจารย์เทพพรหมเทวบุตรแล้วก็ฝาก Facebook อาจารย์เทพพรหมเทวบุตรด้วยนะครับ
กดไลค์กด love
อาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
กินต่อแล้วมีขนมมีน้ำเลย โอ้ยดูละลายหมดแล้ว
คะปีมะเมียเวลาช่วงเช้าหัวรุ่งสอบถามว่าเรื่องเนื้อคู่เนี่ยค่ะลักษณะอายุ เป็นยังไงแล้วก็จะมาตอนไหนนะคะเดี๋ยวนี้จะ ลองทำนายให้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค โอเคจากไพ่ทั้ง4ใบนะคะ สามารถบอกได้เลยว่า เรื่องเนื้อคู่นะคะด้วยความที่เจ้าชะตาเป็นคนที่มีลักษณะดื้อหรือว่ามีคนที่แบบว่าใจร้อนหน่อยนะคะก็คืออาจจะเหมือนกับว่ามีปัญหาคนรอบข้างบ้างนะคะจากใบนี้นะคะก็ทำให้ เหมือนกับช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาด้วยอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าลักษณะนิสัยของเราหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้เราต้องแบบว่าอยู่คนเดียวไปก่อนเนาะแต่ว่า ถามว่าจะมีไหมอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีนะคะเพราะว่าคนเราก็ไม่ได้มือเนื้อคู่คนเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับอาจจะมีเนื้อคู่เข้ามาตลอดเวลา
แล้วสมมติว่าถ้า เขาอยากจะแบบว่า อยากจะเหมือนคนเราสามารถเร่งเนื้อคู่ได้ไหมคะอาจารย์
อาจจะต้องอาศัยเรื่องของการฝึกกรรมฐานบ้างนะครับ
อืม
นั่งสมาธินะครับก็เป็นตัวตัดกรรมได้ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยดวงชะตาแบบนี้
อืม
ดื้อรั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีง่ายๆคือทำบุญกับคุณแม่กับคุณพ่อมากๆคือพยายามขอให้ได้มีโอกาสตักข้าวให้น้ำกับพ่อกับแม่เสมอๆคำพรใดๆก็ตามที่หลุดมาจากบิดามารดาครับถ้าเป็นเรื่องของชีวิตคู่จะไปรอดแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าทำไม่ดีกับพ่อกับแม่น้ำก็ไม่เคยตักให้ข้าวก็ไม่เคยทำให้ทานเลยเพราะฉะนั้นคู่ชีวิตที่จะได้มาจะเป็นคู่กรรมเสียมากกว่า
ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาแบบนี้ตัวอาจารย์ก็แนะนำว่าถ้าทำบุญกับบิดามารดาสม่ำเสมอจะส่งผลทำให้หวังคู่แบบไหนก็ได้แบบนั้นแต่เจ้าชะตาเนี่ยรั้นนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าไม่นั่งสมาธิไม่ฝึกกรรมฐานอย่างน้อยวันละ2
อืม
นาทีคู่ก็จะหย่าร้างห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะก็ดูแลพระในบ้านก่อนเนาะแล้วก็ถึงจะดูแลคนข้างนอกได้นะคะ ค่ะโอเคเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูฉบับที่2กันเลยนะคะจากคุณวลัยพรมีมั่งคั่งนะคะเกิดอังคารที่15ธันวานะคะ2530อยากถามว่ากิจการที่ทำอยู่เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะเดี๋ยวนี้จะลองดูดวงชะตาให้นะคะ โอเค จากช่วงนี้คือ เขาบอกเลยว่าช่วงนี้เจ้าชะตาน่าจะรู้สึกว่าเหมือนกับรออะไรที่แบบว่ารอมานานแล้วนะคะเหมือนกับเรากำลังรออะไรบางอย่างอยู่แต่นี่จะบอกว่าในช่วงนี้คือสิ่งที่เรารอมันจะเห็นผลแต่มันจะช้าหน่อยแต่มันจะเห็นผลซึ่ง ถ้าถามว่าช่วงนี้กิจการเราเป็นยังไงคืออาจจะต้องมีการกู้ยืมเงินถามว่าถ้าเราจะกู้แล้วผ่านไหมผ่านนะคะแต่ถ้าสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยภายใน3เดือนนี้คือ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคทางการเงินเข้ามานะคะ ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วง ช่วงนี้อาจจะรอนานหน่อย แต่ว่ามันจะสำเร็จแล้วมันจะมีเขาเรียกมีเงินมีทุนเข้ามาให้เราได้จัดการในกิจการของเราได้ งั้นถ้าเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์ ถ้าเราจะเสริมว่ากิจการเราควรจะส่งเสริมอะไรทำบุญยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไงดีคะ
จริงๆแล้วเจ้าชะตานะครับดูเหมือนว่าในบ้านเนี่ยมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมีปากมีเสียงกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าอยากมั่งมีอยากได้ลาภง่ายๆอยากมีโชคง่ายๆต้องขยันปิดวาจาการปิดวาจาก็คือใครมายั่วอารมณ์โทสะโมหะในบ้านก็พยายามอดทนอดกลั้นสัพเพสัตตาไปเสียไม่ต่อปากต่อคำกับบุคคลที่มาเย้าหรือยั่วอารมณ์เพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม